ขออย่างเดียวว่าน้ำอย่าแช่นี่บ่ จูใส่คูแป๋ง
แปงคาน้ำ
พู้นเดะ พู้นเดะ เอาใส่คุใหญ่เราก็ได้
บอกให้เอาไปใส่น้ำไว้เห็นไหมมันก็ไม่ได้ใส่
มะเขือ
อู้พ่อดู
พอพอปิดไว้ปิดไว้
แสดงว่าน้ำเยอะเลยเนี่ย
ก็อาจจะได้ครึ่งหนึ่งล่ะ
อ้าวบอกพริกคือแห้งแห้งลง
ขนาดถูกน้ำบ่
มันเป็นโรคเหรอ
อืม
ตกแต่เมื่อวานวันนี้ไม่ตก
ยุงลายสุดยอดเลยยุงลาย ดงยุงลาย ไว้นะ
นี่พ่อเบิร์
อืม นอบ่ เอามะเขือ พริกเอานำนี่พริก เบิดกับพริกกินแล้ว
โอ้ซื้อมาปลูกอีก
เอาพริกบ่บ่
เอาเดี๋ยวหาอะไรใส่ก่อน
โอ้ยยุงบ่อยู่นำมันเด้อ กินมาอยู่ของพี่ เสียงเขียดเสียง เสียงเขียดพู้น โอ้ จนเต็ม เต็มอึ้งตึง อ่ะมาไฮ่มานาพี่น้องยามมื้อแลง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาท้องทุ่ง โอ้ย ไก่มาเคลียร์ บรรยากาศดีคักครับพี่น้อง ติดบ่น้อเนาะผักกฐินเรา กระเฉดกฐินติดบ่น้อพี่น้อง อืมพี่ก็ปรุงแล้ว ออกหน่อออกยอดออกยอดออกหน่อ ได้บรรยากาศ โอ้น้ำขึ้นคักครับพี่น้อง น้ำขึ้นคักขึ้นแน่ เกือบเต็มจุรูเลย ขึ้นคักขึ้นแน่เกือบเต็มจุรู โอ้ยขออภัยครับ อืม โอ้ยไก่เขี่ย อืม ยุ่งคักยุ่งเนี่ย
เคนะ โตล่ะ
เอาที่โตเร็วแท้ มาเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้ ดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ จักติดบ่ติดครับพี่น้อง มะละกอ ตัวนี้ก็หว่าน หัวหว่านหัวนี่ขึ้นแล้ว จักหว่านหยังเนาะ ชะอม เป็นหยังไม่เคยข้างหน้าไป
ใส่เข้าแล้วไม่ได้ใส่ไว้
อากาศเย็นสบายดีครับพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา มาดูทุ่งไร่ทุ่งสวน นามหายศครับพี่น้อง โอ้ ได้บรรยากาศนะครับ นี่คือระเบียง ระเบียงต่อไปยื่นไปที่สระ น้ำเต็มจุรูเลยครับพี่น้อง น้ำเต็มจุรู น้ำเต็มจุรู สังกะสี เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เขามาให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อครับ